สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม Mark Breaker Gamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับ ในช่วงของการเปรียบเทียบการ์ดวันนี้ครับ ผมจะพาทุกคนไปดูการ์ด สอง ใบที่เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากเลยสำหรับตัวละครสาย Critical Burst นะครับ นั่นก็คือ Squidgitte หรือว่า Sedora นะครับ กับ Soldier Skeleton ซึ่งการ์ดทั้งสองใบนี้นะครับจะมีความสามารถที่โดดเด่นแล้วก็แตกต่างกันยังไงนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ ในคลิปนี้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ Soldier Skeleton Card นะครับ เป็นการ์ดที่เราสามารถที่จะไปฟาร์มหาได้ตั้งแต่ช่วงต้นถึงกลางเกม เพราะว่า Soldier Skeleton เนี่ยก็มีเลเวลที่ไม่ได้สูงมากนะครับ โดยความสามารถเริ่มต้นของการ์ดใบนี้ก็คือจะทำการเพิ่ม Critical Rate นะครับเป็นจำนวน เก้า หน่วย แล้วก็ Critical Damage อีกเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน อย่างที่หลายๆคนรู้กันดีนะครับว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยเราจะยังมีค่า Critical Rate ไม่สูงมาก ดังนั้นนะครับการ์ดใบไหนที่ช่วยเพิ่มค่า Critical Rate ได้มากที่สุดเนี่ยก็จะมีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยทีเดียวแล้วครับ ซึ่ง Soldier Skeleton Card เนี่ยก็ถือเป็นการ์ดที่เพิ่มค่า Critical Rate เนี่ยได้เยอะที่สุด ตั้งแต่ช่วงต้นเกมจนไปถึง late game เนี่ยก็ยังเพิ่มได้มากที่สุดอยู่ดี ส่วนความสามารถในการเพิ่มค่า Critical Damage นะครับในช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ เพราะด้วยความที่เรายังมีค่า Critical Rate ไม่สูงมากนะครับ โอกาสในการที่จะโจมตีติดคริเนี่ยก็เลยยังไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะครับ Critical Damage เนี่ยก็เลยได้ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในช่วงกลางถึง late game ไปแล้วเนี่ยค่า Critical Damage เนี่ยก็จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นครับ แน่นอนละครับว่าพอก้าวเข้าสู่ช่วงกลางเกมแล้วนะครับก็จะมีการ์ดอีกหนึ่งใบครับที่มีความสามารถคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าอาจจะสลับตัวเลขกันนิดหน่อยนะครับนั่นก็คือ Squidgitte หรือว่า Sedora Card นั่นเอง เป็นการ์ดที่ช่วยบวกค่า Critical Damage นะครับเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่วยบวกค่า Critical Rate อีกเป็นจำนวน สอง หน่วยด้วยกัน ซึ่งหากเทียบกันแล้วนะครับเราจะเห็นได้เลยครับว่าการ์ดใบนี้เนี่ยจะให้ค่า Critical Damage ที่มากกว่า แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ให้ค่า Critical Rate ที่น้อยกว่าด้วยเช่นเดียวกัน นั่นเป็นเพราะว่าในช่วงกลางถึง late game ช่วงเลเวล แปดสิบถึงเก้าสิบ เนี่ยเป็นช่วงที่ผู้เล่นเนี่ยเริ่มมีค่า Critical Rate ที่สูงแล้ว แต่ว่ายังขาดในส่วนของ Critical Damage นั่นเอง การ์ดใบนี้นะครับก็เลยมีบทบาทที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่อยากจะได้ค่า Critical Damage เพิ่มเติม โดยที่อาจจะไม่ได้ต้องการในส่วนของค่า Critical Rate แล้วนั่นเองครับ ฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับ หลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าแล้วมันมีอะไรที่ซับซ้อน เพราะว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยเราก็ใช้เป็นการ์ด Soldier Skeleton ไป ส่วนในช่วงกลางถึง late game ก็ใช้เป็นการ์ด Sedora ไป ซึ่งอันที่จริงแล้วนะครับมันมีอะไรที่มากกว่านั้นครับ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นผู้เล่น Assassin's Cross นะครับในช่วงเลเวล หนึ่งร้ ร้อยสิบ สำหรับใครที่เน้นใช้อาวุธประเภทกาตานะครับ ก็จะมีอาวุธชิ้นใหม่ครับที่เมื่อเรามีค่า Critical Rate เกิน หนึ่งร้อย มาแล้วนะครับ ในทุกๆ ห้า Critical Rate เนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็น Critical Damage ดังนั้นนะครับยิ่งเรามีค่า Critical Rate เพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะได้ค่า Critical Damage เนี่ยที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ทำให้ถึงแม้ว่าในช่วงเลเวล หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยจะเข้าสู่ช่วง late game แล้วนะครับ แต่ว่า Assassin Class ที่เน้นใช้อาวุธประเภทกาตาเหล่านี้เนี่ยก็ยังจำเป็นที่จะต้องหาค่า Critical Rate ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะหาได้อยู่ดีครับ อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับนั่นก็คือธนูปูของ sniper นั่นเองครับเป็นธนูที่จะสามารถใช้งานได้อย่างจริงจังในช่วงกลางถึง late game แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังจำเป็นที่จะต้องหาค่า Critical Rate อยู่ เพราะว่าธนูนี้นะครับหลักๆแล้วก็จะเน้นเพิ่มในส่วนของค่า Critical Damage นั่นเองครับซึ่งหากเรานะครับมีค่า Critical Rate ที่ไม่ได้สูงมากนะครับค่า Critical Damage เหล่านี้เนี่ยก็อาจจะแสดงผลได้ไม่เต็มประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ การที่เราจำเป็นที่จะต้องหาค่า Critical Rate เพิ่มเติมเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีอาวุธอีกหลาย ๆ ชิ้นนะครับที่มีความสามารถในการที่จะช่วยเพิ่มค่า Critical Damage เพิ่มเติม หากเราทำการโจมตีติด Critical ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นธนู Uller Resolve อันนี้นะครับหาก Falcon นะครับสามารถโจมตีติด Critical ได้นะครับก็จะช่วยเพิ่ม Critical Damage ให้กับ Falcon เนี่ยอีกเป็นจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ดังนั้นนะครับเราก็เลยอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นอะไรมากที่จะต้องหาค่า Critical Damage มาใช้ในช่วง late game ครับ แล้วทีนี้นะครับสายไหนที่เหมาะกับการเอาการ์ดที่ช่วยเพิ่มค่า Critical Damage ไปใช้งานนะครับก็อาจจะเป็นพวก Lord Knight นะครับที่ไม่ได้มีตัว skill ที่ช่วยเพิ่มค่า Critical Damage เนี่ยมากนักนะครับเพราะว่าหลักๆเนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของ เอ ที เค หรือว่าพลังโจมตีกายภาพเป็นส่วนใหญ่นะครับรวมไปถึงตัวอาวุธเองนะครับก็เน้นในส่วนของ Critical Rate นะครับดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องหาค่า Critical Damage เพิ่มเติม อีกหนึ่งสายนะครับนั่นก็คือ Master Smith ที่เล่นสาย Critical Burst นั่นเองครับก็จะมีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกับ Lord Knight ครับนั่นก็คือตัวอาวุธเนี่ยช่วยเพิ่มค่า Critical Rate ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าเพิ่มค่า Critical Damage น้อย อีกทั้งนะครับตัว skill ต่างๆเนี่ยก็เน้น boost ในส่วนของ เอ ที เค หรือว่าพลังโจมตีกายภาพ เราเลยจำเป็นที่จะต้องหาการ์ดที่ช่วยเพิ่มค่า Critical Damage เนี่ยมาช่วยเสริมทำให้โจมตีได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับการเลือกใช้งานการ์ดทั้งสองใบนั่นก็คือ Soldier Skeleton กับ Sedora เนี่ยก็ไม่ใช่เฉพาะแต่เลือกใช้งานช่วงต้นเกม หรือว่ากลางถึง late game อย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าก็จะต้องดูในส่วนของลักษณะการใช้งานของสายอาชีพต่างๆ ที่เราเล่นอยู่ด้วยนั่นเองครับ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของการ Awake Card กันบ้างครับ เริ่มต้นกันที่ Soldier Skeleton Card นะครับหลังจากที่เราทำการ Awake สาม แล้วนะครับก็จะได้ความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมา นั่นก็คือได้ Critical Rate นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวน สิบห้า หน่วย แล้วก็ Critical Damage เพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวน ห้า หน่วยด้วยกันนะ อีกทั้งนะครับก็ยังได้ Damage เพิ่มเติมจากการอัพเลเวลการ์ดอีกด้วยเป็นจำนวน สี่เปอร์เซ็นต์ จึงทำให้โดยรวมแล้วนะครับ Soldier Skeleton Card เนี่ยจะให้ค่า Critical Rate ทั้งหมดนะครับเป็นจำนวน ยี่สิบสี่ หน่วย แล้วก็ให้ Critical Damage นะครับเป็นจำนวน สิบ หน่วยด้วยกันครับ ส่วนการ์ดอีกหนึ่งใบอย่าง Sedora นะครับหลังจากที่เราทำการ Awake แล้วก็จะได้ค่า Critical Rate เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวน ห้า หน่วย แล้วก็ Critical Damage นะครับเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะครับก็ยังจะได้ Damage เพิ่มเติมอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะจากการอัพเลเวลการ์ดทำให้โดยรวมแล้วนะครับ Sedora เนี่ยจะช่วยเพิ่ม Critical Rate ให้กับเราเป็นจำนวน เจ็ด หน่วย แล้วก็ช่วยเพิ่ม Critical Damage ให้เราเป็นจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ซึ่งหากเทียบกับการ์ด Soldier Skeleton แล้วนะครับแน่นอนแล้วครับว่าการเพิ่มค่า Critical Damage เนี่ยก็มากกว่าถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในส่วนของการเพิ่ม Critical Rate เนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะน้อยกว่าการ์ด Soldier Skeleton พอสมควรครับ สรุปนะครับหากใครที่กำลังมองหาการ์ดที่มีความสามารถในการเพิ่มค่า Critical Rate นะครับส่วนตัวเนี่ยผมก็รู้สึกว่าการ์ด Soldier Skeleton นั้นเป็นการ์ดที่น่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วละครับเพราะว่าสามารถที่จะช่วยเพิ่มค่า Critical Rate เนี่ยได้สูงถึง ยี่สิบสี่ หน่วย ซึ่งหากใครที่เอาไปใช้งานโดยเฉพาะพวก Assassin Cross ที่ถือกาตาและสามารถที่จะคูณค่า Critical Rate เป็น สอง เท่าได้ ผมบอกเลยครับว่า Soldier Skeleton เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์พอสมควร แต่หากใครนะครับที่กำลังมองหาค่า Critical Damage เนี่ยการ์ด Squidgitte หรือว่า Sedora เนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่าครับ เพราะว่าช่วยเพิ่มค่า Critical Damage เนี่ยให้สูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลายคนนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างจากการ์ด Soldier Skeleton สักเท่าไหร่ที่ช่วยเพิ่มเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่ก็อย่าลืมนะครับว่ากว่าจะได้ค่า Critical Damage มาเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณก็จำเป็นที่จะต้องทำการ Awake Soldier Skeleton ไปที่ระดับ สาม ดาว ซึ่งก็มีเรทราคาที่ค่อนข้างสูงพอสมควรเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าหากใครที่อยากจะเน้นในส่วนของ Critical Damage จริงๆเนี่ยยังไงซะนะครับ Sedora เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์กว่าครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของการเปรียบเทียบการ์ดระหว่าง Soldier Skeleton กับ Squidgitte หรือว่า Sedora นั่นเองครับ ซึ่งหากใครนะครับมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MarkBreaker เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ